ลูกแบร์รี่ในสวน เต่งๆ ตึงๆกำลังอร่อย อันไหนสุกแล้วเราก็ เมื่อสุกแล้วแดงเต็มที่ได้รับแดด อร่อย โยฮันนิสแบร์รี่ นอกจากนี้ก็ยังมี ชนิดอื่นอีกแต่อันนี้ยังไม่สุก ทยอยสุกแล้วค่ะต้นซัมเมอร์แบร์รี่เริ่มสุกแล้ว แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเชอร์รี่ เชอร์รี่ก็กำลังเริ่มสุก เก็บได้แล้ว แดงๆนี่น่าชิมเนาะ เอาลงมาชิมลูกหนึ่ง อาจจะมีหนอนก็ได้ แต่คนอยากกินก็กินทั้งหนอน เชอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวขอชิมดูก่อน อร่อยมาก อาทิตย์หน้าแดงเต็มที่ ฝนตกไล่หนอน สุดยอด อร่อยกรอบ